สวัสดีค่ะเชิญเลยค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป สาม ทุกคนนั่งได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณครู
คาบที่แล้วเราได้เรียนเรื่องอาหารหลักห้าหมู่ไปแล้วใช่ไหมคะอ้าวไหนลองทบทวนซิอาหารหลักห้าหมู่มีอะไรบ้าง คาร์โบไฮเดรต โปรตีนวิตามินเกลือแร่ ไขมันครบหรือยัง ครบแล้วอ่ะทุกคนเก่งมากวันนี้คุณครูมีเกมจะมาให้ลูกเล่นเป็นสื่ออาหารหลักห้าหมู่ของเราเองนะคะ อ่าเป็นสื่อชิ้นนี้ วิธีการเล่นคือ จะให้นักเรียนล้อ หมุนหมุน
หมุนแล้วก็อันนั้นใช่ไหม
อ่าหมุนนะคะอ่าจะมีชื่อผลไม้มีชื่ออาหารต่างๆเดี๋ยววิธีการเล่นก็คือลูกมาหมุน ให้ตรงกับลูกศรอ้าวอย่างเช่นนี้ตอนนี้ครูหมุนตรงกับ นมนมอยู่ในสารอาหารอะไร วิตวิตามินหรือโปรตีน โปรตีนอ่าคุณครูจะมีบัตรสารอาหารต่างๆเดี๋ยวคุณครูจะแจกให้แต่ละคนมาติดแล้วก็คนที่ไม่ได้บัตรเป็นคนหมุนเข้าใจนะคะ อ่าแจกก่อนนะคะ สองคนอ่าจบที่ตรงนี้อ่าหนึ่งคน โอเคค่ะ อ่าลูกมาหมุนคนที่หนึ่งมาเลย อ่าหมุน จะได้ อาหารอะไร แตง แตงโม แตงโมใช่ไหมคะแตงโมให้สารอาหารอะไรคะ วิตามิน วิตามินใครได้วิตามินอ้าวมาเลยค่ะมาติดเลย อ้าววิตามินโอเค อ้าวต่อไปมาเลยครับ ลูกมาหมุนเลยครับ อย่างรวดเร็วเลยหมุนเลย โอ้จะได้
ไขมัน
เนยแข็งคืออะไรคะ อ้าวใครได้บัตรคำไขมันมาเลยค่ะติดเลยค่ะอย่างรวดเร็ววิ่งมาเลย ไหนไขมัน อ๋อ ติดเลยครับ โอเคอ้าวคนต่อไปมาหมุนเลยค่ะ หมุนเลยค่ะ ก็ ย อ่ะหมุนใหม่ นมคือโปรตีนอ้าวใครได้โปรตีนมาเลยค่ะ มาติดเลยค่ะ ใช่ค่ะ อ้าวคนรอหมุนต่อไปมาเลย ใครที่ไม่ได้บัตรคำ มาหมุนเลยค่ะ อ่ะอันเดิมหมุนใหม่ แอปเปิ้ลเป็นอะไร วิตามินหรือเกลือแร่ ใครได้บัตรคำนี้บ้าง วิตามิน วิตามิน เกลือแร่อ้าวให้เลือกระหว่างวิตามินกับเกลือแร่ วิตามินอ้าวมาเลยค่ะ วิตามิน ติดเลย โอเคอ้าวต่อไปมาหมุนก่อน อย่างรวดเร็ว โอ้หมุนใหม่สาม โอ้ ได้ กุ้ง กุ้งเป็น ไม่ใช่ ไม่ใช่ ได้อะไร ไม่ใช่ ไม่ใช่ โปร มีโปรตีนเหลืออีกไหม ไม่มี อันนี้คือโปรตีนนะ กุ้ง กุ้งเป็นโปรตีนนะคะ อ้าว เดี๋ยว อ่า เดี๋ยวอันนี้ไม่ต้องติดก่อน อ่า ติดอันนี้ มาละ อ้าว ใครยังไม่ได้หมุน มาเลยค่ะ มาหมุนเร็วค่ะ อย่างรวดเร็ว มาเลยค่ะ อ่ะ ให้ติดอันนี้นะ มะเขือ มะเขือเทศคือ เกลือ เกลือแร่ออกมาเลยค่ะ เอาใคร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 ก่อน มีสองอัน เอารอก่อน รอเกลือแร่อันต่อไป อ้าวทีนี้ มี ใครยังไม่ได้หมุน หมดหรือยัง อ้าว ครูหมุนให้เองได้ไหม กุ้งเมื่อกี้เป็นโปรตีนนะ อ้าว มะละกอเป็น เกลือแร่ อ่ะมาติดก่อน เหลือมะละกอแล้วก็ขนมจีน ขนมจีนเป็นคาร์โบไฮ อ้าวมาเลยค่ะ ภาพนี้เดี๋ยวครูเปลี่ยนภาพ อ้าวติดขนมจีนก่อน คาร์โบไฮเดรต อ้าวอีกหนึ่งครั้ง ทีนี้เหลือบัตรคำคืออะไรคะ เหลืออะไรนะ เหลือโปรตีนเหรอ เหลือคาร์โบไฮเดรต คุณครูขอเปลี่ยนบัตรอันนี้นะ เปลี่ยนเป็น ข้ วเหนียว รู้จักไหมข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเป็นคาร์โบไฮเดรตอ่ะติดเลยค่ะ โอเค ถูกต้อง เมื่อกี้ครูติดบัตรคำอันนี้ผิดอ่ะ เมื่อกี้กุ้งเป็นโปรตีนอ้าวแตงกวาล่ะ
เป็นวิตามิน
วิตามินหรือเกลือแร่อ้าวเกลือแร่ น้ำมันเป็นไขมันอ่านะคะ ในบัตรคำของคุณครูจะมีชื่ออาหารพร้อมกับประโยชน์ แสดงว่าวิตามินคุณครูทำมาให้ลูกแล้วว่า ช่วยควบคุมการทำงานของร่างกาย และช่วยในการขับถ่าย แต่เดี๋ยวลูกมาอ่านจากวงล้อนี้ได้ เดี๋ยวแจกใบงานนะคะ เดี๋ยวคุณครูแจกใบงาน แล้วก็เดี๋ยวเราทำใบงานนะคะอ่าเดี๋ยวคุณครูแจกใบงานนะคะ ส่งต่อนะ ส่งต่อเลยนะคะ ส่งต่อนะคะ ค่ะ ส่งต่อเลย เขียนชื่อวันที่ เหลือใครยังไม่ได้อีก
อธิบายเพิ่มเติมให้พวกเรา
ได้ค่ะ เดี๋ยวครูอธิบายเพิ่มเติมให้ โอเค ข้างหลังครูแจกหมดแล้วลูกส่งต่อเลย ส่งต่อเลยค่ะ อ่ะใครยังไม่ได้มีอีก อ่ะดูก่อน ให้เขียนชื่อ เขียนชื่อข้างล่าง เขียนชื่อก่อนนะคะ เขียนชื่อก่อน ในใบงานที่คุณครูแจกจ้ะอ่ะเขียนเลยค่ะ
แล้ว
เขียนเลยค่ะ เอาขึ้นมา แอบใส่ในโต๊ะเหรอเมื่อกี้ อ่ะโอเค อ่ะดูเลยนะคะ ในใบงานคุณครูจะมีไข่ นม แครอท ไข่ตุ๋น ข้าว ไก่ เนยแข็ง แอปเปิ้ล แล้วก็ผักกาดหอม อ่านะคะ ในใบงานนี้ให้ลูกเขียนชื่ออาหารลงก่อน อ่า ในใบงาน เมื่อกี้เรารู้แล้วว่า อาหารหลักห้าหมู่มีอะไรบ้าง จากที่คุณครูให้ลูกทำหนึ่งคือมีคา
คาร์โบไฮเดรต
อ้าว อาหารหลักห้าหมู่นะคะ
มีคาร์โบไฮเดรต โปรตีน วิตามิน
อ่า มีหมู่อะไรบ้าง เราจะเรียกสารอาหาร เราจะไม่เรียก หมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามไม่เอานะ แต่คุณครูเขียนให้ว่าหมู่ที่หนึ่งสองสามสี่ห้าสารอาหารที่เราจะได้หมู่ที่หนึ่งอ่าเริ่มเป็นโปรตีนก่อนได้เลย โปรตีน หมู่ที่หนึ่งคือโปรโปรตีนเขียนเลยนะคะอ่าทบทวนก่อน เขียนได้เลย เมื่อกี้ที่ครูให้ลูกมาติดมีโปรตีน
มีนะ
อ้าว ใครได้คาร์โบไฮเดรต หมู่ที่สองคือคาร์โบไฮเดรต อ้าว เขียนเลย คาร์โบไฮเดรตเขียนแบบไหน หมู่ที่สองค่ะค่ะ เขียนตรงที่สารอาหารค่ะ หนึ่งใช่ค่ะ สองคาร์โบไฮเดรต อ้าว ทีนี้หน่วยไอหน่วยหมู่ หมู่ที่สาม หมู่ที่สี่ แล้วก็หมู่ที่ห้า ให้ลูกเขียนเองว่ามีอะไรเหลืออีกที่ครูยังไม่เขียน มีอะไรคะ
มี
มีอะไรคะ
วิตามิน
มีวิตามิน มีเกลือแร่ แล้วก็ห้าคือไขมัน เขียนเลย เขียนก่อนนะคะ อ่าประเดี๋ยวพอลูกเขียนเสร็จแล้ว อ่า จะมีตรงกลางว่าชื่ออาหาร ให้ลูกคิดว่าภาพทั้งหมดนี้อยู่ในหมู่ไหน อย่างเช่นไข่ ไข่เป็นโปรตีน แสดงว่าลูกก็เอาไข่มาเขียนในช่องชื่ออาหารของโปรตีน เข้าใจหรือยังคะ เขียนเอง นมเป็นอะไร เขียนได้เลยนะคะ เขียนด้วยตัวเองนะ ค่ะ เขียนเรียงลงข้างล่างเลย หมู่ที่สามอะไร วิตามิน หรือเกลือแร่ เขียนได้เลย วิตามิน เหลือวิตามิน เหลือเกลือแร่ แล้วก็เหลือไขมัน เขียนต่อเลยค่ะ เขียนเองนะ โอเค อ้าว อ้าว เขียนเสร็จหมดแล้วทุกคน อ่า ตอนนี้ทุกคนเขียนเสร็จแล้ว อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวคุณครู อ่ะ เขียน ใครทำเสร็จแล้วเดี๋ยวส่งนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเอากลับไปตรวจ อ่ะ หมดเวลาในการเรียนแล้ว ใช่ค่ะ กลับไปทำเป็นการบ้านนะคะ
มาเยอะวันที่สาม
อ่ะ อ่ะ ทีนี้ วันนี้ให้เอากลับไปทำเป็นการบ้าน เก็บรวบรวม เก็บ ก่อน เก็บก่อน อ่า เก็บก่อนนะคะ แล้วก็ ใครมีคำถามบ้าง อะไรนะคะ หนูรักคุณครูคือคำถาม หรือคำอยากบอกคุณครู อ่านะคะ เดี๋ยวเราค่อยดูต่อแล้วก็สื่อชิ้นนี้ก็คือเป็นสื่อบ่งล้ออาหารหลักห้าหมู่หลักอาหารหลักห้าหมู่มีโปรตีน มีคาร์โบไฮเดรต มีเกลือแร่ วิตามิน แล้วก็ไขมัน โอเคค่ะสำหรับภาคนี้ จบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้อ่าหัวหน้า โอเค นั่งก่อน
เออทำไมไม่นั่ง
นั่งค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณครู